I will protect the innocent.
Ultimate. An enemy has been defeated. Onslaught is not ready. An enemy has been defeated.
Up and away.
Ultimate.
Now let's review some useful skills. Ground pound. The smash blocks our enemies below
Shake it off.
block down
An enemy has been defeated.
เอาละครับผม ก็วันนี้นะครับ ก็กลับมาพบกับหนอนซ่า Channel อีกเช่น เคยนะครับผม
No one is above the law.
อ่าวันนี้เล่นเหมือนเดิมนะ วันนี้ผมมาเล่นโหมดจัดอันดับ เอออันนี้ผมกดโซโล่เหมือนเดิม ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบสาม ดาวนะ ตานี้ อ่า วันนี้ก็จะมาเล่น เอ่อฮีโร่ offlane เนี่ยตอนเนี้ย
I will protect the innocent.
เออฮีโร่ offlane ที่โกงที่สุดในตอนนี้นะ อ่า โกงไงเดี๋ยวผมผมจะเล่นโชว์ อันนี้ อันนี้ผมวัดกับแบทแมนนะ ผมเห็นลิโป้มานะ อ่า ผมก็เล่นท่าแบทแมนซะหน่อย อ่า ปั๊บ อ่า flicker flicker งงเลยไม่เคยเจอไง อันนี้ผมลองเอา flicker มานะ เพราะว่า เออ ผมเห็นอะไรวะ นักแข่งไต้หวันมันใช้กันเว้ย เออ ผมก็เลย test ระบบซะหน่อย flicker มันเป็นยังไง อืม อ่า วันนี้ผมก็จะเล่นให้ดู ก็ตานี้อีกฝั่งนี้มีเอรันดอร์พอดี ผมก็คือคลิปที่แล้วผมเล่นเอรันดอร์ใช่ไหมล่ะ แล้วผมก็บอกไว้แล้วว่า
No one is above the law.
เออ ไอเอรันดอร์เนี่ยมันไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบซูเปอร์แมนเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันโดนไถนะ เดี๋ยวตาเนี้ยจะเล่นยังไง มันมันจะผมจะซัดกับเออเอรันดอร์เป็นไงมั่งเดี๋ยวเดี๋ยวดูได้เลย อ่า นี่ก็เล่นนะ
I will protect the innocent.
ซูเปอร์ แมน อ่าครับ เคลียร์ creep ไปจังหวะนี้ คือยืนเล่นกับแบทแมนเนี่ย เออ มัน
Shake it off.
จะว่าไงดีอ่ะ มันแบบว่า คือมันจะต้องระวัง skill สองแบทแมนนะ ไม่งั้นจะโดนตอดฟรีนะ เออ แบบนี้ไง <laughs> นี่ไง โดนตอดฟรีแล้วนะ คือ คือต้นเกมมันก็จะโดน เออ อย่าไปพยายามสู้กับแบทแมนมาก ถ้าเจอแบท อ่า อันนี้ผมก็ เคลียร์คีย์ซะหน่อย
Deeds make
อ่า ซุปแท็กกลางนะ ในตำนาน เพื่อความรวย อ่า แล้วผมก็กลับไปเลนล่างต่อนะ รีบเคลียร์ล่างนะ เพราะว่าแบทแมนมันยังอยู่กลางนะ ผมก็รีบเคลียร์เลย มันจะได้ต้องกลับเลนมา อ่า นี้ผมเห็นเพื่อนเราบุกฟ้า แล้วแบทแมนมันต้องเคลียร์ wave ล่างไง ผมก็เลย อืม มาเปิดซะหน่อย ป๊าบ ไถ ป๊าบ ป๊าบ ไถเป็นลูกนะ ไง อืม ช็อตเมื่อกี้นี่ผมแบบสะบัดหัว สะบัดคอแบบ ซาต้านี่เศร้านะ เจออย่างเงี้ย เจอสะบัดหักหักเลี้ยวอ่ะ อ่า นี่ผมก็ตอดไป ผมเห็นมันเคลียร์ wave ล่างนะ ผมก็มาดูแถวฟ้ามาตอด นี่เชียร์เลเซอร์อย่างแม่น ตอดขำๆนะ ใส่แบทแมน ว่าง เออ อันนี้เราเคลียร์ wave ล่างเสร็จแล้ว ผมก็ จะมาเดินแถวกลางนะ เดินเดิน wave ล่างไม่มีไง ผมก็เดิน
Deeds make the man.
เดินเล่นนะ อืม แล้วผมก็ไม่มี ulti แล้ว ก็ยังไม่อยากเติมเท่าไหร่ อ่า ก็ต้องกลับไปเคลียร์เลนล่างต่อนะ อ่า ซุปนี่แบบว่าเป็นฮีโร่ที่เล่นง่ายมากอะนะ คือแบบ มันชิลมากอะ ตายยาก เป็นตัวที่ตายยากมากนะ อันนี้ อันนี้ผมต้องไปเติมบนแล้วนะ เพราะว่า เออ
Truth and
เพื่อนเรามันเหมือนว่าจะใส่แล้วแบทแมนมัน มันหายตัวไปบนแล้ว ผมก็รอก่อน อันนี้ผมเคลียร์กลางก่อนนะ แล้วผมก็ไปเติมเลย แบทแมน ulti แล้วนะ ผมก็ใส่ได้บวกได้ อ่า ถ่ายไปจังหวะนี้ อืมนี่เป็นไง เอเลนดอร์ เอเลนดอร์นี่โดนไถนะ โดนไถสนุกเลยนะ อืม มันจะเหนื่อยอย่างเงี้ยแหละ เอเลนดอร์เจอ เจอซุปมันจะโดนปั่นป่วนนะ อ่า แล้วก็เรียบร้อยไปนะ เจอไถไปแบบว่าหนียากอยู่นะ ก็ได้ป้อมชิวๆนะจากการเติมเกม อ่า นี้ก็จะเป็นจะต้องสลับเลนแล้วนะ เพราะว่าป้อมบนแตกผมก็จะมาอยู่บนนะ เล่นบนกับกลาง อันนี้เพื่อนใส่ว่ะ ก็ต่อซะหน่อย ต่อซะหน่อย เห็นบินแล้ว อืม ถอยนะ ต้องถอยนะ กลับไปยืนเลนปกตินะ คือผมว่าไอ้ซุปแพทเนี้ย คือมัน คือมันเล่นง่ายมากเลยนะ คือมันแบบ เล่นแบบชิลๆมากเลยนะ ไม่เหมือนพวก ไม่เหมือนพวกฟอร์เรนอะไรพวกเนี้ย คือฟอร์เรนนี่เล่นแล้วมันจะปวดหัวนิดหน่อยนะ อันนี้ผมมาเลยเปิดกลางขำๆนะ เปิดแล้วแทงให้เพื่อนนิดหน่อย <laughs> เปิดแล้วแทงให้เพื่อนนิดหน่อยแล้วผมก็เออไปแล้ว ขำๆพอ ผมหมดแล้วไม่มีไม่มีเลือดเล่นผมกลับไปเคลียร์ wave นะ กลับ กลับนะครับผม อ่าก็มาต่อนะก็กลับมาเลนบนนะหลังจากสลับเลนไปแล้ว อืมตานี้นี่ตีมี่เอเลนดอร์นะ combo เขาเรียก combo duo ปั๊ม rank นะ แต่แต่ว่าผมว่ามันยากนะเพราะว่าฮีโร่เรามัน อ่าอันนี้ผมก็อืม ปั่นป่วนนิดหน่อยนะ คือให้มันทำอะไรช้านะ อืม ดึงมันไว้ดึงมันไว้เรื่อยๆอ่ะ อ่าแล้วเพื่อนตอนนี้เพื่อนเรามาเติมแล้วอ่าเห็นไหม เราดึงมันไว้นะมันก็เลยอืมเรียบร้อยจังหวะนี้ แล้วไงแล้วไงตีมี่เอรันดอร์แล้วไง เรียบร้อย นี่จริงๆผมอยากไปกลางนะแต่ว่า ลิโป้มันเอาตีมี่ผมก็ เออช่วยช่วยมันฆ่าหน่อย อืม ป้อมกลางแตกนะ อืมเดี๋ยวไม่เป็นไรนะ คือตาเนี้ยผม คือผมค่อนข้างชนะไปหมดชนะหมดทุกตัวเลยนะตาเนี้ย อืม คือ late game แบทแมนก็ก็แพ้ซุปนะคือมันแพ้หมดเลยนะไอเอเรนดอร์ก็โดนซุปเออ ซาต้าก็โดนคาเฟนี่ก็โดนคือ คือซุปตานี้มันดีมากเลยนะเออ อ่าตานี้ตอนนี้ถ่ายไป ฟิก <laughs> ฟิกทำไมไม่รู้ เจอแบทแมนหายตัวไปจบเลยอ้าวอ้าวซ่างี้เป็นไง เพื่อนมันมาเติมเยอะนะมันเลยซ่านะ ก็เรียบร้อยจังหวะนี้ จังหวะนี้ ไม่รอดนะ อยากช่วยเพื่อนนะ <laughs> คืออยากช่วยเพื่อนจะจัด ตายเลย จริงๆถอยก็รอดแล้วนะเนี่ย โยนจัดเลยนะตอนเนี้ย อ่า นี่ไง เอาละ ตัดภาพมา หลังจากโยนไปหนึ่งตัวนะ เนื่องจากหิวเอ้ยเนื่องจากอยากช่วยมาแล้ว อันนี้ครับไอ้แบทแมนตายนะแล้วไอ้เอรันดอร์แหลบนะมันก็เลยอืมป้าบเข้าไป <laughs> เป็นไง นี่แหละมันแพ้อย่างนี้แหละมันโดนมันโดนปั่นป่วนไง เจอป้าบไถหน้าสั่นเลย <laughs> เจอไถเข้าไปแบบ สะเทือนใจนะแล้วทำอะไรทำอะไรซุปไม่ได้เลยนะเอเรนดอร์เนี่ย เออเจอไถเข้าไปก็เศร้าไปหน่อยอ่ะเออ ก็ ดันดันดัน wave บนก่อนนะเพราะว่าไม่มี ulti นะ ก็มาดันทำ wave ก่อน อ่า ข้างล่างบวกกันวะ ใส่กันยับวะ เอ้ยได้ dark เว้ยทีมเรา อืมก็มาดันกลางนะดัน ก็ดูดูล่างนะเป็นไงมั่ง ขี้เกียจไปเติมนะอยากได้ป้อมนะไปบนไปดันบนอีก wave นะ สบายสบายสายชิว ดันบนอีก wave นะ ตานี้ค่อนข้างชิลเลย เออ แล้วผมจะมาบอกฮีโร่ที่ซุปไม่ชอบนะ เออ ที่ที่จะโดนโดนหนักๆเลยนี่น่าจะเป็น ที่ผมโดนมาหรือว่า เออ ผมเจอซุปเนี่ย ผมจะเอาเอาไอเออร์ล่อเอาเออร์ลอนไปชนนะ เออ แล้วมาออก Frost Cape คือมันจะแบบ ได้บินยากมากเลยนะ เออ อันนี้มา อ่า ผมเห็นลาวิลโดนมาช่วย <laughs> ยืนมอบเลยนะ แบทแมน ยืนมอบ อืม ก็จะมีพวกริปเปิลกับเออร์ลอนอ่ะ เออ ที่แบบว่าซูเปอร์แมนจะไม่ชอบ เออ แล้ว patch เนี้ย เออซูเปอร์แมนมัน comeback เพราะว่าไอเซเนเทียมันโดน nerf นะ คือ patch ที่แล้วเนี่ย อ่าเซเนเทียมันแบบว่ามันโหดมากนะ แล้วซุปนี่แพ้ แพ้หนักนะ มันก็เลย patch นี้ก็เลยกลับมานะ เพราะเซเนเทียโดน nerf อืม ตอนนี้ก็หืม ชิลจัดๆนะ เนื่องจาก ซูเปอร์แมนสุดโกงนะฮีโร่ เออ คือตอนนี้คือมันโกงมากเลยนะ คือเห็นหลายๆคนน่ะ เห็นเริ่มแบนซูเปอร์แมนกันแล้วนะ อืม ก็สบายๆนะ ตานี้ฮีโร่ซูเปอร์แมนนี่ชนะหลายตัวนะ เลยทำให้แบกแบกทีมได้ อืม เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะมาเปิดให้ดูว่า เออ ซุปเนี่ยผมเล่นเนี่ยอ่า ตอนนี้ก็ ปั๊บ เจ็ดสิบสี่ดาวครับผม Brave Point อืม เดี๋ยวผมก็จะมาเปิดให้ดูนะว่า win rate ผมเท่าไหร่ซีซั่นเนี้ย อืม ในโหมด เออ โหมดจัดอันดับนะ อ่า นี่ไง ถึงกับชวนไง ถึงกับชวนต่อเลย เล่นดีจัด อ่า เนี่ย ผมก็จะมาโชว์ให้ดูนะ อันนี้ก็เป็นที่ผมเล่นมานะ ผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะ อืม ถึงกับชวน ถึงกับชวน นี่โหมดจัดอันดับ เห็นไหมซุป แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เล่น ซีซั่นนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเยอะนะ อืม เล่นไปไม่กี่ ไม่เยอะนะ เนี่ย เห็นไหม ได้มาเจ็ดสิบ เอ้ย ได้เจ็ดสิบสี่ดาวแล้ว อืม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำมาเรื่อยๆ เพลินๆนะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ